สวัสดีครับนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ อำเภอเวียงเก่า เมื่อนี้มาเบิ่งการขุดโคกหนองนาครับของแปลงคุณแม่สุคนกิตติยวงศ์นะครับบ้านมีชัยตำบลเขาน้อยนะครับ อ่าเป็นการขุด ของวันที่สี่ของการขุดนะครับเพิ่นขุด คลองซะก่อนนะครับ เพิ่นบ่ได้ใส่แบบมาตรฐานเพิ่นขุด ในรูปแบบของการออกแบบใหม่ตามภูมิสังคม เดี๋ยวเขามาเบิ่งนะครับว่าคลองที่เพิ่นขุดเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบใดแล้วก็ตอนนี้เพิ่นถึงขั้นตอนใดในการขุดแล้วนะครับ ขณะนี้กำลังเช็คนะครับก้นบ่อกับระยะที่ขุดลงไปได้ได้จากเมตรแล้วนะครับโดยทั้งทีมงานของ สร้างปุ้มนะครับร่วมกับพัฒนาชุมชนเวียงเก่าแล้วก็คุณพ่อ บรรจงนะครับ พ่อกำนันเก่า กำลังเช็คนะครับพื้นที่ว่าตอนนี้ขุดลงได้สามเมตรกว่าแล้วนะครับ ในการขุดสามเมื่อเลยติดปัญหาอย่างนี้ครับเนี่ย ปัญหาเนี่ยมีอย่างเนี้ย หนักๆเลยคือ ท่อไฮดรอลิกแตกเตี่ยโอ
สายไฮดรอลิก้แตกครับ
ยสายไฮดรอลิกแตก แต่ว่าในรูปแบบนี้ เดี๋ยวกับปรับไปตามหน้างานนะครับ ว่าหม่องไหนที่บ่ บ่คักใจบ่ถือใจกันเดี๋ยวคุณพ่อแล้วจะแนะนำไปเรื่อยๆว่า แบบมันเป็นจังซี่เฮาสิเฮ็ดจังซี่เพิ่มเติมนิดๆหน่อยๆก็บ่เป็นหยังเนาะแม่นบ่คุณพ่อ
ครับ
อ่านะครับ
ตาม เป็นที่ได้ละ
ครับ ตอนแรกคิดว่ามันสิเป็นน้ำที่สามเมตรบ่เป็นครับตัวนี้ขุดลงไปสามเมตรกว่าแล้วยังบ่ยังบ่เจอน้ำนะครับแต่ส่วนของคลองทางด้านพุ่นนะครับ ทางด้านนู้นเป็นคลองนี่ รู้สึกว่าน้ำออกเพียงแข้งแล้วล่ะขุดแค่ เอ่อลึก สามเมตรนะครับก็เจอน้ำแล้วนะครับแต่ว่าทั้งแปลงนานี่ก็ ก็โอเคอยู่ในส่วนนี้ ขุดสระเพิ่นบ่บ่เจอปัญหาเรื่อง เรื่องน้ำซับเนาะ รูปแบบคลองนะครับมาเบิ่งรูปแบบคลองของคุณพ่อบรรจงแม่สุคนนะครับนะครับเห็นบ่ ด้านนู้นนะครับเป็นเป็นน้ำนะครับ คลองนี่คือ อ่าแบบเป็นหกเมตรนะครับลึกสองเมตร เป็นของรอบ ในส่วนนั้นนี่เป็นต้นทางนะครับที่รับน้ำจากถนนเพิ่นก็ขุดเป็นคลองรับน้ำมาในกว้างหกเมตรนะครับลึกสองเมตร อ่าตัวนี้คือโกยดินขึ้นเป็นเบิมนี่เป็นเอาใส่พื้นเดิมเป็นเบิมนะครับ ก็ลักษณะว่ามันคือทรงกี่สูงในจักหน่อยกับว่าเป็นหยังนะครับ อันนี้คือรูปแบบปรับตามหน้างาน พื้นที่เหมาะครับตรงนี้เป็นที่รับน้ำเป็นที่ลุ่ม ตอนนี้กำลังขุดสระนะครับคลองนี่คำนวณแล้วอยู่ที่เจ็ดร้อยคิวนะครับ สระนี่ขุดลึก หกเมตรนะครับ ลึกหกเมตร จะต้องได้ สามพันสามร้อย นะ เท่ากับดิน สี่พัน คิวในโคกหนองนาสามไร่นะครับคอนเซปต์ เดี๋ยวมื้อนี้เก็บภาพประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวสักอีกมื้ออื่นมื้ออื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวเราไปเก็บภาพอีกรอบหลังนะครับ ในเหตุ
เพราะว่ารถมันใช้งานไม่ได้สองวัน
ครับก็คืออาจเกิดความล่าช้าในเรื่องของรถนะครับเพราะว่า อ่ามันอาจจะเกิดจากอากาศร้อนนะจ๊ะเนาะอากาศร้อนเนี่ยกับการเสื่อมสภาพนี้น้อยๆนะครับมันเฮ็ดให้เกิดปัญหากับบ่เป็นหยังครับแก้ไขได้
แต่ดูงั้นมาเบิ่งบ่อปลาหมอรถ
นี่ละเพราะว่าป่าหมอของคุณพ่อบรรจงกิติยวงศ์นะครับบ้านมีชัยนะครับ
ใส่ทอง
เพิ่นเตรียม เลี้ยงปลาหมอแล้ว ว่าสูงปานนี้มันบ่กล้าบืนขึ้นดอกว่าท่านว่าปลา <laughs> แต่พักเดียวพ่อ มีแต่พักเดียวครับ
จงว่ามีแต่พักเดียว
ครับ ตอนนี้เริ่มดำเนินการขุดต่อได้ครับหลังจากที่ซ่องกล้องเรียบร้อยแล้ว นะครับเพิ่นก็จะขุดตาม รูปแบบการขุดของเพิ่นแล้วครับบัดนี้
สามสิบสามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย